หมูสามชั้นแล้วก็พริกไทยเห็นไหมดำๆนี่คือพริกไทยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเริ่มมากินสุกี้กันแต่ว่าเป็นสุกี้แห้งนะนี่ ตักไว้สักพักแล้วเนี่ยจนจะอืดแล้วเพราะว่า ไปทำข้าวให้ลูกมา เห็นปะ หมูสามชั้นแล้วก็ลูกชิ้นปลาแล้วก็ วุ้นเส้นผักกาดขาว ราดเลยนะทุกคนโอ้ โหอยากให้เห็นมาก ว้าว ทุกคนไม่มีโต๊ะกินข้าวเนี่ยนี่วางอยู่หลังตู้ซักผ้าเนี่ย อืม เห็นไหม ว้าวว้าวว้าว อืมชอบเลย อย่างเงี้ยเห็นชัดดีทุกคนนี่ อืม หมูสามชั้นแล้วก็พริกไทยเห็นไหมดำๆนี่คือพริกไทยนะคะ อืม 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 หมกกัดขาว อืม ดูเส้นทุกคน อืม ลูกชิ้นปลา อืม หมูของเราเนี่ย แต่ละชิ้นคือแบบอืม อืม อืม พริกไทย พริกไทยดำ อืม อืม ผักกาดขาววุ้นเส้น หมู ใส่ๆอย่างเงี้ยเผ็ดนะทุกคน อร่อย ว้ายล่วง อืมอย่างนี้ ลูกชิ้นปลา อืม อืม ผักกาดขาว ผักกาดขาวต้มไปเปื่อย อืม อืม อร่อยมากทุกคน กินอยู่หลังบ้าน อืม น่ากินมาก อืม อืม เผ็ดอยู่นะทุกคนว่าไม่ใช่นะ เผ็ดอยู่นะ เผ็ดอยู่นะ อืม น้ำจิ้มเยิ้มๆ อืม อืม ผักกาดขาวเปื่อยมาก โห อืม อืม พริกไทย อืม อืม จะให้ดูพริกไทย เห็นว่าดำๆเป็นเม็ดๆเลยอะ โอ้ย หมูสามชั้นสองชิ้นช่ำๆ อืม ลูกชิ้นปลาเด้งๆคนดูเหรอ
ปากโตหนึ่งขม
ไปล้างหน้ามาค่ะทุกคน เผ็ดมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย